เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ พบกับช่องตี๋รีวิวอีกแล้ววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแกะการ์ดจอ Gigabyte 8 กิก อันนี้เป็นการ์ดจอสำหรับขุด เหรียญEthereum นะครับ ที่เป็นเหรียญ อันดับ 2 รองจาก Bitcoin นะครับทุกคน อันนี้เราก็จะไล่แกะทุกตัวเลยนะครับ แกะออกหมดทุกตัวจริงๆ ทั้งพัดลมทั้งแผงวงจรทั้งอะไรหลายอย่าง 3-4 ชิ้นเนี่ย แต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับการแกะเนี่ยครับ เห็นช่างเขาขยับไหมครับทุกคน ตะกี้นี่เนี่ยเราต้องค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆบิดทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะว่ามันมีซิลิโคน ติดอยู่ด้านในนะครับผม สำหรับคนที่ไม่เชี่ยวชาญอย่าดึงออกมาเด็ดขาดนะครับ ต้องค่อยๆขยับบิดทีละนิดทีละหน่อยนะ นี่เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้ช่างกำลังบิดออกมาแล้ว มันจะมีซิลิโคนแปะอยู่ตรงแผงวงจร แล้วค่อยๆแซะออกมาให้มาติด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหม เราต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เราประกอบนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ประกอบให้ดูนะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เอาอะไรไปเลย ผมถ่ายตอนแกะ ตอนประกอบก็เหมือนกันแล้วครับ แล้วก็ เราก็ประกอบคืนเหมือนตอนที่เราแกะออกมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ น็อตไม่กี่ตัว
นะครับซิลิโคนแห้งนะครับ ซิลิโคนแห้งอันนี้ก็แห้งแข็งนะครับ
เอาละครับ อันนี้ก็เป็นแผงวงจรด้านในนะครับ ก็ช่างก็จะแกะน็อตออกมา ตรงนี้มันมีประมาณ4ตัวครับ น็อตหัวท้ายอย่างละ2ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อวาน แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาด้วย ค่อยๆแกะนะครับ ตัวนี้มันแกะยากนะ เดี๋ยวแผงวงจรมันจะฉีกนะครับทุกคน ทั้งหมดมันมี4ตัวนะครับผม แล้วก็แกะออกมา นี่ครับ ช่างโจ้ประตูน้ำนะครับ ช่างโจ้พันทิพย์ประตูน้ำครับทุกคน สนใจก็แวะไปทักทายพี่ก็ได้ นี่ครับค่อยๆง้างออกมานะครับ อย่าทำแรงเด็ดขาดเดี๋ยวมันหักนะครับทุกคน การ์ดจอใบหนึ่ง 3-4 หมื่นไม่คุ้มนะครับนี่มันจะมีแผ่นอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีคราบพวกคราบน้ำมันคราบฝุ่นติดเต็มไปหมดเลย แล้วก็ต้องทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ สำหรับการแกะ เจ้าแผงตัวนี้ออกมาเราก็มันมีน็อต4ตัวหัวท้ายอย่างละ2นะครับทุกคน แล้วก็หมุนออกมาเลยนี่ตอนนี้ผมหมุนออกมาแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็แกะออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนมันก็ประมาณนี้ครับแต่ผมไม่ได้สอนประกอบนะครับเมื่อวานก็ประกอบก็เหมือนเดิมแล้วครับ นี่ก็เป็นที่ผมแกะมาทั้งหมดมี4ชิ้นครับแต่อีกชิ้นหนึ่งผมทำความสะอาดอยู่ก็เลยไม่ได้ถ่าย โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า